วันนี้รู้สึกหายใจไม่อิ่ม หายใจสั้น หายใจอยู่ที่ลิ้นปี่ หายใจไม่ทั่วท้อง เดี๋ยวเราลองมาขวิดเส้นด้วยเขา บริเวณเนินอกดูค่ะ ขวิดตอนแรกจะรู้สึก เจ็บจี๊ดๆ แล้วก็จะรู้สึก บริเวณใต้ผิวหนัง ที่เราขวิด เป็นกล้ามเนื้อที่ขรุขระ หรือเป็นก้อนไม่เรียบ ขวิดมาถึงบริเวณนี้ ใต้กระดูกไหปลาร้าจะรู้สึกเจ็บจี๊ดๆ ไปที่ข้อต่อหัวไหล่ แล้วก็วิ่งลงแขน